สวัสดีเช้าวันพฤหัสนะครับเพื่อนๆ เช้านี้อากาศที่บนดอยเย็นๆนะครับกลางคืนมีหมอกนะครับ ก็เลยหาอะไรร้อนๆต้มซดกันนะครับ ต้มมะระขมยัดไส้เองนะครับ ล้างสะอาดแล้วก็มาควักไส้ออกนะครับ ควักมะระไส้ออกให้สะอาดนะครับ จากนั้นก็มาสับหมูสับนะครับ หมูสับผมจะใช้เลือกเป็นหมูสามชั้นนะครับ เพราะมันเนื้อจะนุ่มนะครับ หมูสามชั้นสับให้ละเอียดนะครับ ใช้ปั่นก็ได้นะครับเพื่อนๆ จากนั้นก็ตั้งน้ำต้มกระดูกหมูนะครับ ใส่รากผักชีกับกระเทียมลงไปเพื่อเพิ่มความหอมกลมกล่อมนะครับ แล้วจากที่แช่วุ้นเส้นไว้ประมาณ 10 นาทีนะครับ เอามาหั่นให้ละเอียดนะครับ ใส่กับหมูสับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ใส่เครื่องปรุงเกลือกับรสดีแล้วก็พริกไทยป่นนะครับ ขย้ำให้เข้ากันนะครับ ปรุงให้เข้ากันนะครับ เพราะว่าผมใส่ผักชีนิดหน่อยเพิ่มความหอมในหมูสับนะครับ จากนั้นก็ยัดใส่ในกระมะระเลยนะครับ ยัดใส่ให้เต็มเลยนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ยัดใส่ให้เต็มเลยนะครับ กระดูกหมูก็ได้ที่แล้ว จากนั้นเราก็ใส่มะระลงไปเลยนะครับ ต้มประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ นี่ก็ปิดฝาไว้นะครับ ค่อยๆต้ม 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ หลังจากชั่วโมงครึ่งผ่านไปก็เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ มะระมีความขม แล้วก็เนื้อมีความหอมผักชี พริกไทย น้ำซุปก็ขมๆนิดนึงนะครับ อร่อยมากนะครับ กลมกล่อมครับ